ทดสอบให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ว่านี่สตาร์ทสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเนี่ย แต่ จี พี เอส มันยังร้องอยู่ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ดูให้เห็นนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ลูดขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่า เห็นไหมมันจะหายเลย แล้วก็เราสตาร์ทปุ๊บ ข้างล่างนี่ไฟมันยังกระพริบนะครับ นี่เป็นระบบระบบน้ำมันอยู่นะครับ ตอนนี้ระบบน้ำมันอยู่ เราใช้ตัวนี้แหละครับ เร่งคันเร่งแรงๆนิดนึงนะครับ อ่าฮะ ตัดแล้วครับ ตัด พอตัดปุ๊บ มันดับ ดับแล้วก็สตาร์ทใหม่ครับ มันจะเป็นขึ้นระบบ ระบบก๊าซแล้วครับ อัตโนมัติแล้วทันนี้ ก็โอเค สวัสดีครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์ครับ วันนี้ก็ ตอนเข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านวันนี้เข้าบ้านไวนะครับ วันนี้เงียบๆนะครับ วันนี้เงียบๆแล้วก็ฝนครึมๆนะครับ ไม่ค่อยมีคนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมามาดูว่ารถแท็กซี่คันที่ผมขับเนี่ยรุ่นไหนนะครับ มีคนถามว่าขับตัวนี้ตัวไหนนะครับ ก็คือพอปีไหนนะครับ แท็กซี่มันก็มีข้างในข้างนอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะครับ ว่าคันที่ผมขับนี่มีระบบอะไรบ้างนะครับ ภายในของแท็กซี่คันที่ผมขับนะครับ อันนี้จอดอยู่บ้านนะครับ เข้าเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวไปไปไปดูกันไปอ่านี่ครับคันคันที่ผมขับนะครับ มันจะเป็นตัวตัวนี้นะครับ ปีน่าจะเป็นปีสองสองพันแปดนะครับ รุ่นรุ่นนี้ครับ ตัวเนี่ยครับ ปีสองพันแปดรถคันนี้สองปีแล้วนะครับสองสองปีแล้ว ก็ขับสองคนนะครับ กับลูกพี่เขาตัวนี้นะครับ ปีสองพันแปดเดี๋ยวนี่ดูภายนอกก่อนมันจะเป็นเลอะๆนะครับ เพราะว่าฝนฝนดูฟ้าครับครึมๆครับ มันยังไม่ยังไม่ล้างล้างเร็วก็ตกอีก นี่เป็นท้ายนะครับ เป็นระบบ เอ็น จี วี นะครับ เอ็น จี วี อยู่ด้านในนะครับถังก๊าซด้านในข้างหลังก็พอใส่กระเป๋าได้ใบใหญ่ใบหนึ่งนะครับ ฝนลงเม็ดมาแล้ว พูดยังไม่จบลงเม็ดมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ ห้องผู้โดยสาร อันนี้เป็นข้างในนะครับ ข้างในนะครับ เป็นข้างในรถ อ่า ตรงนี้ตรงนี้เป็นที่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 ชาร์จนะครับ ที่เสียบแบบ ยู เอส บี นะครับ มีสองตัวนะครับสำหรับไว้ให้ผู้โดยสารนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ อ่า ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ ผมสั่งตัดมาเองนะครับ อ่า เป็นของ YouTube ของผมนะครับ แล้วก็ Facebook แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ นี่เป็นข้างหลังของห้องผู้โดยสารนะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี้จะเป็น ข้างบนนี่เป็นมิเตอร์นะครับ ถัดด้านขวาออกมาเนี่ยจะเป็นที่ รูดบัตรนะครับตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับ ที่รูดบัตรนะครับ เวลาเราสตาร์ท เนี่ย จี พี เอส มันจะร้องนะครับเราต้องใช้บัตรรูดนะครับตัวนี้ครับ แล้วความเร็ววิ่งได้ความเร็ววิ่งได้ อ่าร้อยสามสิบนะครับไม่เกินร้อยสามสิบนะครับถ้าเกิน จี พี เอส มันจะร้องนะครับ จี พี เอส มันจะร้อง อ่า เป็นระบบ อ่าสตาร์ทปุ่มปุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ท ออโต้นะครับเป็นตัว E เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับปี สองพันสิบแปด ตัวที่ผมขับที่ใช้ทำแท็กซี่กันนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมาว่าแท็กซี่ผมขับตัวไหนราคาเท่าไหร่ค่าเช่าเท่าไหร่นะครับผมก็ เดี๋ยวรีวิวภายในให้เพื่อนๆดูนะครับ รถคันนี้ก็สองปีแล้วครับข้างหน้าก็คอนโซลนี่ผมติดสอง สอง สองฝั่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวคนขึ้นข้างหน้ากับขึ้นข้างหลังก็จะมองไม่เห็นนะครับเป็น สติ๊กเกอร์ สั่งเขาตัดมานะครับชิ้นละร้อยนะครับเป็นแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับท่านใดสนใจอยากได้ก็ ให้ฟรีครับ <laughs> ไม่ให้ก็จะล็อกคอให้ครับ <laughs> พูดเล่นนะครับเอาไว้ติดอย่างเงี้ยครับ ด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นกล้องนะครับตัวดำๆเนี่ยครับ บนกระจกเนี่ย เป็นกล้องนะครับอ่าไว้ จับ ผู้โดยผู้โดยสารเวลาขึ้นเนี่ยหรือว่า คนขับเนี่ยยังไง หรือทะเลาะกันกับผู้โดยสารหรือผู้โดยสารร้องเรียนเนี่ยกล้องตัวนี้มันจะไปที่ขนส่งนะครับ แล้วตัวเนี้ยตัวสำคัญนะครับตัวเนี้ย อ่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวฉุกเฉินนะครับฉุกเฉิน ไว้สำหรับผู้โดยสารร้องเรียนหมายความว่า อ่าแท็กซี่ทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้โดยสารนะครับเขาสามารถกดฉุกเฉินตัวนี้ได้ไฟแดงมันจะไปยิงที่จอที่ขนส่งเขาเลยนะครับมันจะขึ้นที่ขนส่งว่า รถคันนี้มีปัญหานะครับแล้วเขาจะมาเช็คดูที่กล้องตัวนี้นะครับ ว่ามีปัญหาอะไรแล้วเขาจะเขาจะดูได้เลยว่าพอพอรถรถ ทุกวันนี้รุ่นใหม่นะครับเขาติดตั้ง จี พี เอส นะครับ ที่จริงจะมีหน้าจออีกตัวหนึ่งนะครับหน้าจอ ที่ขนส่งเขาติดตั้งให้มาเป็นเป็นระบบแท็กซี่โอเคนะครับรุ่นรุ่นนี้ ที่เป็นจอเท่ากับจอหน้าจอของ ซีดี เอฟ เอ็ม ซี ดี นี่แหละครับแต่ลูกพี่ถอดออกเพราะว่าลูกพี่บอกว่ามันเกะกะ ตัวตัวนั้นจะเป็นตัวรับงานนะครับคล้ายๆแบบว่าผู้โดยสารเรียก เรียกรถ คล้ายๆ Grab Uber ประมาณนี้แหละครับ Grab Grab Uber ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าตัวนั้นน่ะมันมันสามารถ ผู้โดยสารเขาจะเชื่อมต่อกับ ระบบแท็กซี่ได้ว่าแท็กซี่อยู่ไหนไหนนะครับแต่ลูกลูกพี่ถอดออกเพราะลูกพี่บอกว่าเกะกะอ่ะ เป็นตัวนี่แหละตัวนั้นจะเป็นเสียรายปีนะครับปีละ อ่าสามพันห้าหรือสามพันหกนี่แหละประมาณนี้แหละครับที่ผมที่ผมจำได้ นะครับระบบ ก็อยู่ตรงนี้แต่ไม่รู้ว่า จี พี เอส ที่เขา ที่เขาดักจับความเร็วอ่ะเขาจะไม่บอกนะครับ แต่มันอยู่ตรงที่แถวที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละครับ ตรงที่เขาติด แต่ว่าเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเรารู้ถ้าเรารู้ปุ๊บเราไปถอดฟิวส์ออกเนี่ย ระบบตัวนี้มันจะไม่มันจะไม่เข้ากับที่ขนส่งนะครับ คือระบบมันจะหายไปเลยนะครับ เพราะว่าระบบตัวเซ็นเซอร์ ถ้าวิ่งความเร็วมันเกินนะ มันขึ้นที่ขนส่งอยู่แล้วครับขนส่งเขาจะนั่งดูก็จะมีเวียนตรวจสอบดูนะครับ ที่สัมผัสมานะครับ มันระบบ จี พี เอส ตัวนี้มันก็ไม่แตกต่างกับของรถทัวร์นะครับ อ่า ก็คร่าวๆนะครับ เครื่องพันหกตัว E นะครับ ตัวนี้สองพันแปดน่าจะสองพันแปดนะครับ ตัวนี้ <coughs> ภายหลังก็ข้างหลังผู้โดยสารนี่ก็กว้างนะครับ ก็กว้างอยู่นะครับ ก็โอเคนั่ง ผู้โดยสารขึ้นก็ ใช้ที่เสียบ ยู เอส บี ระบบไฟคอนโซลกลางหน้านะครับ คนขับก็มีนะครับ ก็คือโอเค ระบบเครื่องเสียงนี่ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ รถคันนี้สองปีแล้วนะครับสองปีแต่ยังไม่ได้ทำ ระบบวาล์วยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ สักอย่างเปลี่ยนแค่ช่วงล่างพวกบูชปีกนกธรรมดาลูกหมากที่ เวลาเราขับลุยน้ำอะไรเนี่ยเป็นปกตินะครับ อันนี้ฝนก็ลงเม็ดนะครับเนี่ยฝนตกนะเนี่ย <laughs> เนี่ยตกเลยเนี่ย กำลังรีวิวให้เพื่อนดูว่าฝนตกตกจริง ๆ ด้วยไปยังไงลงรถยังไงทีเนี้ย อ่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าผมขับรถรุ่นไหน แล้วก็ระบบข้างในรถเป็นยังไงนะครับ ผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับ เป็นระบบเนี่ยครับแอร์ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าแอร์นี่เป็นใช้ระบบอ่ากรองแอร์มันก็เลยโอเคอยู่แบบไม่ต้องล้างตู้บ่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามันตันปุ๊บเราถอดตัวใต้เก๊ะออกมาเนี่ย ใต้เก๊ะออกมาเนี่ย ตัวตัวเนี้ย ถ้ามันอยู่ใต้เก๊ะเนี่ยออกมานี่ปุ๊บเราก็ใช้ลมเป่าออกนะครับ มันจะ สบายครับไม่ต้องล้างบ่อยนะครับ ไม่ต้องถอด ส่วนตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยข้างๆบัตรใบขับขี่เนี่ย เวลาสตาร์ทปุ๊บเราต้องใช้ใบขับขี่เรารูดนะครับ เป็นสาธารณะหรือว่า ชนิดที่สองทุกประเภทขึ้นไปนะครับ ใช้ใช้เทียบเทียบเท่ากับใบขับขี่สาธารณะได้นะครับ ข้างหน้าข้างอันนี้เป็นระบบเปิดเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงตัวเนี้ย ข้างหน้าจะเป็นกุญแจล็อก key ล็อกถ้าเราไม่สตาร์ทขึ้นบนรถมันก็จะไฟมันก็จะกระพริบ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 นะครับ เนี่ยครับฝั่งคนขับก็จะมีระบบ ออโต้ระบบปรับกระจกธรรมดานะครับ ปกติ กดขึ้นลงนะครับ ฝั่งนู้นเปิดกระจกไว้ฝนเข้านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ ท่านใดที่ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์ครับ ผมก็จะพยายามรีวิว มาให้เพื่อนๆดูนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูมิเตอร์มิเตอร์นี่ผมปิดไว้นะครับ มิเตอร์นี่ยังปิดไว้อยู่ ปิดถ้าเปิดก็เปิดตัวนี้ครับ เปิดตัวนี้ไฟไฟว่างมันจะขึ้นตรงนู้นครับ สีเขียวนะครับ เวลาผู้โดยสารขึ้นก็ อ่าสตาร์ทตัวนี้ สตาร์ทตัวนี้ปุ๊บ อันนี้เป็น ระยะทางกับเวลานะครับ ตรงบนเนี้ย ในเวลานี้ระยะทางนะครับ มันโกงไม่ได้นะครับมันจะหมุนไปตาม ถ้าเราเข้าบ้านไม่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 เปิดนะครับเราก็กดตัวนี้เบิ้ลสองครั้งนะครับ ปี๊บ ปี๊บแล้วก็เคลียร์พอเคลียร์ปุ๊บไฟว่างมันจะขึ้นอยู่แล้วถ้าเราไม่ไม่ไม่รับก็ ย้ำตัวดำครับปิดไปเลยครับ อ่าโอเค ท่านใดที่ยังขับรถนะครับอยากให้ผมแนะนำที่ขับรถหรือว่าเช่ารถอย่างเงี้ยผมสามารถแนะนำให้ได้นะครับว่าในซอยนี้ก็มีรถเยอะอยู่นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ